พรเร็วๆเลยนะคือ ผมว่าบริษัทเนี่ยนะครับจะเติบโตได้ดีไม่ ผู้บริหารครับ สำหรับผมเนี่ยผมอยากอวยพรให้ผู้บริหาร นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทั้งเฮียศรีกรุงนะครับซอสดวงพรคุณนกคุณบีจอยนะครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยจะเติบโตได้ดีผู้บริหารต้อง มีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับเพื่อที่จะนำพาบริษัทนะครับให้เจริญเติบโตไป ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสิ่งดีๆนะครับที่ทางบริษัทมอบให้กับสมาชิกทุกคน
ขอบคุณครับเชิญนะเลยครับ
ครับผม สั้นๆครับ เขาบอกว่าเคยได้ยินไหม ตำแหน่งอยู่ไม่นาน แต่ตำนานอยู่ตลอดไป ต้องไหมตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไปแต่ในธุรกิจศรีกรุงเราครับ ทั้งตำแหน่งและตำนานจะอยู่กับเราไปตลอดไปครับผมและเราจะทำกับศรีกรุงไปทั้งชีวิตครับผมครับผมแค่นี้เลยครับสั้นๆครับ
สั้นๆแต่เฉียบนะครับสั้นๆแต่บาดลึกนะครับตรงนี้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงนะครับเรียนเชิญ พี่วิโรจน์พี่ไพโรจน์ครับ
ครับผมก็ มารับครบรอบ 33 ปีนะครับ ก็ขออวยพรให้ศรีเกอร์นะครับรวมทั้ง ผู้บริหารนะครับแต่ กลุ่มนะครับคุณปีนกคุณจอยนะครับ แล้วก็ ทีม ศรีกรุงทุกท่านนะ แล้วก็รวมทั้งสมาชิกผู้นำทุกท่านนะครับ เติบโตไปด้วยกันอย่างมีความสุขสำเร็จในศรีกรุงด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมซื่อสัตย์ยั่งยืนไปด้วยกันทุกคนนะครับเนาะแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณเชิญพี่ตู่ครับ
ค่ะก็เอาตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายแล้วรวบของตั้งไปด้วยนะคะค่ะก็ให้เรานะคะทุกคนเลยนับปีที่33 34 35 36ไปตลอดร่วมกันแล้วก็ มีเวลานะคะมีโอกาสที่ได้คุยกันอย่างนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ตัวว่าบอกว่าอย่ารอให้พร้อม 100% นะครับจงใช้ 100% ทุกครั้งที่ลงมือทำนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง มุ่งมั่นในธุรกิจที่กลุ่มครับเพราะว่าทำสิ่งที่ใช่ให้ตั้งหลักได้นะครับแล้วค่อยย้ายไปทำสิ่งที่ชอบนะครับวันนี้เราเห็นตัวอย่างนะครับจากพี่ตั้มวันนี้นะครับ ตั้มบอกว่า ทำธุรกิจที่กลุ่มประสบความสำเร็จในวันนี้แล้วนะครับวันนี้ไปทำในสิ่งที่ชอบนะครับวันนี้ไปทำทีมฟุตบอลนะครับชอบก็ไปทำในสิ่งที่ชอบได้เลยเพราะวันนี้นะครับ สร้างสิ่งที่ใช่ สำเร็จนะครับเพราะนั้นวันนี้เราทุกคนโชคดีนะครับที่ได้รับโอกาสดีๆจากธุรกิจโบรกเกอร์นะครับซึ่งรู้ว่าเป็นธุรกิจ บริษัทไม่ต้องสร้างใช่ไหมครับลูกจ้างไม่ต้องมีบริษัทเตรียมให้เราทั้งหมด 48 สาขาของต้นชีวิตนะครับบัญชีไม่ต้องทำเรามีแผนกบัญชีทำให้เราทุกคนเรียบร้อยโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินให้แม้แต่25 สตางค์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับแค่เดินตามผู้นำทำอย่างเดียวเดี๋ยวก็สำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจศรีกรุงทำง่ายๆระบบ MGM เปิดโอกาส ออกแบบมาให้ทุกคนสำเร็จนะครับให้ทุกคนสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเฮียเตรียมความสำเร็จให้ทุกคนอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นนะครับวันนี้จะเดินไปที่ความสำเร็จที่เฮียเตรียมไว้ให้หรือเปล่านะครับก็ ช่วงสุดท้ายนะครับตอนนี้
เดี๋ยวให้เฮียส่งเสียงหน่อยดีไหมคะเฮียยังอยู่ไหม
ครับอันนี้กำลังจะ
แล้วจะบอกว่าตอนนี้อยากให้ทุกคนเปิดกล้องนะคะใครที่สะดวก
เรียนเชิญ
เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปร่วมกัน นะคะเดี๋ยวเราถ่ายเดี๋ยวเรารอเฮียด้วย เฮียส่งเสียงหน่อยค่ะ
ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ผมนะ ผมแค่เป็นคนริเริ่ม แล้วก็มีความคิดอะไรแปลกๆผมจริงๆแล้วอยากจะขอบคุณพวกท่านนะพวกท่านคือปิดทองหลังพระเลย คนเรียกสีกูเรียกชื่อผม เรียกว่าเป็นหมื่น เพราะพวกท่านเป็นคนทำ ภูมิใจนะ ภูมิใจสุดๆเลยนะมีวันนี้นะเพราะพวกท่านทำจริง นี่คือส่วนหนึ่ง แล้วเราก็ไปแบบ ซื่อสัตย์ยั่งยืน นะ ธุรกิจนี้ เรามีเพื่อนร่วมงานอย่างพวกท่านเนี่ย แล้วก็อีกหลายๆคนที่มันอยู่ในนี้ ทำให้เราโต ตึกหลังนี้ก็เป็นฝีมือพวกท่านนะ ตั้งเป้าไว้ประมาณ100หรือ120 ล้านตอนนี้ปาไป180 ล้านแล้ว อีก3 เดือนน่าจะเสร็จอ่ะ เป็นสิ่งที่ภูมิใจสุดๆเลยในชีวิตผมผมไม่คิดว่าผมจะมีตึก ขนาดนี้คิดว่าตึกหลังเก่าเพิ่งทุบไปเมื่อ 4-5 เดือนก่อนคิดว่าอยู่ตรงนั้นก็ดีนะ ไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้นะก็ต้องขอกล่าวขอบคุณทุกคนนะที่ สนับสนุนพวก ผมเราศรีกรุงต้อง มีฉลองวันที่ปี ที่34 35 36แล้วตลอดไปจนเป็นร้อยๆปีขอบคุณครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะเฮีย ช่วงเชื่อว่า3วันนี้เฮียจะเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะตั้งแต่เมื่อวานวันนี้และยังเหลือพรุ่งนี้
นะครับโอเคนะครับแล้ว ก็เวลาเราวันนี้เราใช้เวลากันมาพอสมควรเดี๋ยวเราก็ได้รับความรู้นะครับได้ประสบการณ์ดีๆกำลังใจดีๆจากท่วมท้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้มาสรุปสุดท้ายให้นะครับเพราะว่า ทุก keyword นะครับทุก key success ของผู้นำที่ให้สำหรับเราวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับ เอากลับไปแล้วก็ปรับ ใช้ให้กับตัวเองนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับตัวเองนะครับเพื่อที่จะ ให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะครับเพราะนั้นบอกว่าอย่าหวังอะไรกับสิ่งที่ไม่ลงมือทำนะครับเพราะนั้นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับบริษัทดี ผู้แนะนำดี ระบบดี แต่สุดท้ายสิ่งที่จะพาเราสู่ความสำเร็จคือตัวเรา นะครับตัวเราเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจงทำธุรกิจศรีกรุงด้วยความมุ่งมั่นนะครับและแน่วแน่ที่สำคัญนะครับซื่อสัตย์ยั่งยืน แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับต้องขอบคุณ วิทยากรสุดพิเศษของเราทั้ง5ท่านนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้นะครับมาให้ Key Success สำหรับสมาชิกทุกท่านในวันนี้แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับฟังและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเจอกันที่ความสำเร็จนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับนอนหลับฝันดีนะครับตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสำเร็จทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่พงศ์ขอบคุณเรียกฟังทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณนะคะทุกๆคนค่ะ